ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเก็บมันเทศนะครับ <laughs> มันเก็บมันเทศครับ
งานเดินเงินดี
งานเดินเงินดีครับ <laughs> โอเคครับ
มักอยู่งานเก็บมันเนี่ย
โอเคครับ
ยังไม่เก็บจะเป็น
คนไทยหมดนะครับ
โอ้ยอันนี้มันเจ็บบ่
มันเทศไม่ค่อยมีครับ
เก็บได้
ลูกไม่ค่อยใหญ่ นั่งพักกันแล้วครับ 10 โมงแล้วครับ เดี๋ยวจะพักกินข้าวแล้วครับ
อันนี้หัวมันนั้นแล้วซ้ำเอ้ย
ทำงานเด้อทำงานเลยครับพี่น้อง ฮ้อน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  ฮ้อนขนาด ดู รถถังคันครับ คันเล็ก ตัด คันใหญ่ไถ
จองไว้แล้วเด้ออย่าเก็บลงไปแล้ว ไปตั๋วไว้ก่อนเนาะ
ทอดไข่เนาะลวกกินกับเจียวโอ้เบิดเท่านั้น
เอารถไถไปดึงดิ ให้แม่นั้นเนาะ รถถ้าแก่ติด นั่งเป็นหมู่เลย
มานั่งตากแดดกันทำไมลม
นั่งตากแดด นั่งตากแดด
เข้ามาแตนต่อยซะหน่อย
เย็นนะครับ
เออมาแม่มาแม่
ครับ
อยู่ไปตากแดดตัว
อ่า
พูดเคยอยู่บ้านนี่เคย
ครับ เก็บมันต่อนะครับ
แล้วเนี่ย
จะพักเที่ยงนะครับ สวัสดีครับ
ตำลึงขาย
คลิปนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ